ผมเติบโตมาที่เชิงเขาบูโดซึ่งสมัยผมเด็กๆเนี่ยมันก็จะมีเหตุการณ์มีอะไรอยู่บ่อยมีคนที่ลงจากป่าเขาพกปืนพกอาวุธปืนมาขอข้าวกินเราโตมากับเหตุการณ์ความไม่สงบตั้งแต่เราเด็กๆเราคิดว่าการศึกษาเนี่ยมันจะทำให้ทัศนคติของเราเปลี่ยน ทัศนคติของคนเปลี่ยน แนวคิดคนเปลี่ยน เราไม่ต้องการความรุนแรงมันกลับมาฉายซ้ำใหม่เพราะฉะนั้นเราไม่ได้สนใจว่าเด็กมันจะเป็นลูกใครพ่อจะคิดเห็นต่างหรือไม่อะไรเราไม่สนใจ เราสนใจแต่ว่าเอาเด็กเหล่านี้มาอยู่ในระบบการศึกษาให้ได้ให้เรียนหนังสือให้ได้อันนั้นคือสิ่งที่เราสนใจแล้วก็สิ่งที่เราคาดหวังและก็สิ่งที่เราทำอยู่ก็คือการเอาเด็กเหล่านี้มาอยู่ในระบบการศึกษาให้ได้เพื่อไม่ให้เด็กถูกชักจูงหรือถูกนำไปสู่ความรุนแรงมีแนวคิดที่รุนแรงเราคิดว่าการศึกษาเนี่ยมันช่วยได้